สวัสดีครับทุกคน GhostManGamer ในเกม Swords of Legends Online ตอนนี้เราอยู่ในสำนักของกระบี่เทพนะครับ ก็น่าจะเป็นสำนักที่ทุกคนนิยมเล่นกันเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเท่ มาเราดูบรรยากาศสำนักกันดีกว่า โอ้โห แบบโคตรอลังการเลยอะนะครับ เหมือนอยู่ในหิมะ เขาหิมะนะ แล้วก็มีกระบี่ วงจักรแบบงามมากนะครับสำนักนี้ โอ้แบบสุดยอด แล้วก็น้ำไว้ด้วยดูผมก็เป็นสำนักงานกระบี่มากเลยสวยงาม ดูจากระยะไกลๆดูดิ โอ้ใครสนใจก็เลือกสำนักนี้ได้นะ ถ้าชอบแบบบรรยากาศแบบนี้ มาต่อมาเรามารีวิว skill ดาบกันนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะ ว่าคนมาเล่นกันเยอะผมก็ว่ามันน่าจะเกลื่อนๆไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็จะเป็นโจมตีธรรมดานะครับ โจมตีเดียว 2 อันนี้ คลิกซ้ายคลิกขวา แล้วก็อันนี้จะเป็นโจมตีหมู่ระยะไกลครับ อันนี้ก็หมู่ระยะไกลนะ อันนี้ก็เป็นโจมตีแนวตรง 20 เมตร ข้างไกลเลย ได้อยู่ตัวนี้น่าจะเป็น stun นะครับ stun target ระยะ 5 วิ แล้วก็ผลักไปด้วยนะ แต่มันก็จะมี Blade Storm นะ แยกเป็นอีกคลาสหนึ่งได้นะ Sword Art อาจจะเป็นแบบโจมตีหนักหน่วงเลยแหละ เดี๋ยวเรามาลอง skill ธรรมดาก่อน นี้กระบี่จะเป็นโจมตีไกลนะ ไม่ใช่ถือกระบี่เข้าไปฟันใกล้ๆนะ การพุ่งกระบี่แบบในหนังจีนเลยครับ skill หนึ่งคือเอากระบี่เข้าไปพุ่งเลยนะ แต่จะใช้หลอดเกตนะครับ skill ที่3นะครับ skill Cloud Dragon Strike เป็นการเรียกกระบี่ลงมาปัก สามารถสะสมได้นะ คือมันจะใช้กระบี่ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยมาหักไป1อัน ฉะนั้นเราต้องสะสมเรื่อยๆ เราใช้ combo สลับไปสลับมาได้ สำหรับ skill แรกกับ skill 2นะซ้ายคลิกขวาก็สลับแล้ว combo ได้ละมาวันต่อไป โอ้นี่แรง skill ยิงออกไประยะไกลเลยนะไกลมาก ได้3ครั้ง ก็เลยกระบี่ลงมาปัก ต่อไปเป็น skill ปินวอร์ด อ๋อ เห็นไหมครับกระบี่ตรงเนี้ยนี่ตรงนี้นี่ คือการเสกกระบี่เข้ามาข้างหลังศัตรูนะ เสร็จแล้วให้เรา warp ไปข้างหลังศัตรูเพื่อโจมตี การหลบ damage เอาใหม่มาเดี๋ยวรอ cooldown ปึ๊บ พอเรียกกระบี่ข้างหลังตรงนี้เสร็จเรากดอีกทีนึงกด skill อีกทีนึง warp มาข้างหลังแล้ว ตัวนี้จะเป็นโจมตีครับ stun แล้วก็ผลักออกไป อันเดียวกันกับ skill cooldown skill ก็ค่อนข้างไวนะ แค่ skill 1กับ skill 2ก็ถือว่าทำ damage ได้เยอะแล้ว แต่ว่า skill 1กับ skill 2มันโจมตีเดี่ยวไง ไม่สามารถเรียก target แบบเป็นหมู่ได้ ต้องเป็นหมู่ก็คือตัวเนี้ยก็คือ skill ที่3ถึงจะโดนหมู่ กระบี่จะมีข้อเสียเปรียบก็ตรงที่ว่ามันโจมตี ได้ตัวเดียวแค่นั้นเลยครับ ไม่งั้นถ้ามันโจมตีหมู่ได้แล้วปล่อย skill แบบระยะไกลแบบกระบี่เยอะๆอย่างนี้ได้ก็โคตรโกง ไม่ควร นะครับ สำนักกระบี่ ค่อนข้างเท่เลย กระบี่รอบตัว
正在战斗中。正在战斗中。
นะครับใครมีข้อเห็น หรือข้อเสนอแนะก็มาพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปแล้วครับ สำหรับใครมีข้อแลกเปลี่ยนก็มาพิมพ์กันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ